โหเหมย ขยันจังวันนี้
แน่นอนสิพี่หลุย เอ๊ะ พี่หลุย ทำไมไม่ใส่รองเท้า เห็นไหมพื้นบ้านสกปรกหมดแล้วเนี่ย
เหมยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ไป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 ใส่รองเท้าเดี๋ยวนี้เลยนะ เหมยถูจนเหนื่อยแล้วนะ
ได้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 
เหมย
เอาแม่ ลมอะไรหอมมาถึงที่นี่ได้ล่ะคะ มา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 นั่งก่อนค่ะ
แม่คิดถึงแม่จะมาค้างด้วยสัก2-3 วันจ้ะ
กี่วันก็ได้ค่ะแม่
งั้นเดี๋ยวแม่เอาของขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนนะลูก
ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่รอหนูแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะแม่
อะไรเหรอลูก
รองเท้าใส่ที่บ้านค่ะ
อ๋อ ก็ได้จ้ะ
ต้องอย่างนี้สิคะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ทำไมพื้นมันสกปรกแบบนี้เนี่ย โอ้ยเพิ่งถูไปเองนะเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าลูก
แม่คะ แม่ดูสิคะ รอยเท้าเนี่ย ของใครก็ไม่รู้เต็มบ้านไปหมดเลย
ของแม่เองจ้ะ
ของแม่เหรอคะ
อ๋อ แม่ออกไปรดน้ำต้นไม้มาแล้วเท้ามันเปื้อนน่ะ
ทำไมแม่ไม่ใส่รองเท้าล่ะคะ
เออพอดีว่าแม่ใส่รองเท้าเดินในบ้านแล้วไม่ถนัดนะจ๊ะลูก
แม่เดินไม่ถนัด แต่พื้นบ้านหนูมันสกปรก แม่เข้าใจไหมคะ ว่าบ้านหนูสกปรก
แม่ขอโทษนะ
เดี๋ยวค่ะแม่ ใส่รองเท้าก่อนขึ้นบ้านค่ะ
เหมย
ใส่เดี๋ยวนี้
ได้จ้ะ
แม่ แม่คะ
โอ๊ยโอ๊ย
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ๊ยเดี๋ยวแม่เจ็บลูกไม่ไหวลูกโอ๊ย
พี่ลุย พี่ลุยมาดูแม่หน่อย แม่ล้ม เร็วๆ
อะไรอะเหมย แม่ล้มเหรอ
แม่ลงบันไดพี่ มาช่วยกันหน่อย
แม่ครับ
ค่อยๆเดินนะคะแม่
แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อ ถ้าจะไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ
ดีนะเหมยที่แม่ไม่เป็นอะไรมากอ่ะ
ใช่ ถ้าแม่เป็นอะไรไปอะเหมยต้องรู้สึกผิดมากๆเลย
ก็แม่บอกแล้ว ว่าแม่ใส่รองเท้าเดินในบ้านไม่ถนัดจริงๆจ้ะ
ค่ะแม่
เหมย จำไว้นะถ้าบ้านเราเปื้อนบ้านเราสกปรกอ่ะ เราทำความสะอาดใหม่ได้ แต่ถ้าแม่เราเป็นอะไรไปอ่ะ เราหาแม่ใหม่ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะพี่ลุย แม่คะ ต่อไปแม่ไม่ต้องใส่รองเท้าในบ้านแล้วนะคะ แม่อยากทำอะไร แม่ทำได้เลยนะคะ หนูขอโทษนะคะ